ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาเจอกับ dada อีกหนึ่งวันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อคืนก็เมานิดนึงนะคะ ก็เลยตื่นมาแต่งหน้าเข้มๆนิดนึงค่ะ เพราะว่า กลัวโทรมเนาะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่า ก็ แต่งหน้าเสร็จสามีบอกว่า เธอแต่งหน้าเธอดูข้างนอกหรือยังว่าฝนมันตก ฉันรู้แล้วจ้ะ แต่ว่าฉันก็อยากสวยเนาะ ทำไมล่ะ กรุบกรีบวันนี้ก็ทา ปากสีแบบแสลนแสนนิดนึง แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่าใช้กล้องสีนี้ เพราะว่ากล้องสีนี้สวย ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะมาทำ สาคูไส้หมูให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ที่ขูดมะพร้าวของ dada ก็ยังไม่มีตามเคยค่ะ ยังไม่ได้ให้แม่ส่งมาให้ ก็ต้องใช้นี่ค่ะของพี่ เขเย็นนางทาสนะคะ ใช้ขูดนะคะ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ มันขั้นเทพมากก็แค่นี้ค่ะทำอย่างนี้ เพราะว่ามันต้องใช้มะพร้าวเป็นเส้นนะคะ เมื่อวานเห็นมะพร้าวมัน ขูดมาแบบเละๆเราก็ใช้ไม่ได้ มันขนมมันก็จะไม่อร่อยนี่นะคะ มันก็จะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็เทลงเทลงจานนี้เนาะ แต่ว่ามันก็นานอยู่นะคะ กว่าจะได้ค่ะ สามีก็ขูดไม่เป็น บอกให้ชีกดเบาๆ ชีก็กดแรง ถ้ากดแรงมันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่เข้านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้คมมากนะคะ เพราะนี่ก็ขูดไปเลยค่ะ ขูดไปเรื่อยๆ มันก็ร่วงลงมาอย่างนี้เนาะ แต่กว่าจะได้กินก็นานอยู่ โอเคเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะมะพร้าวของ dada อันนี้ dada ก็ ปอกเองนะคะ ไม่ใช่ปอกเองอะไรนะ ผ่าครึ่งเองนะ เอาด้านสันมีดเนาะ ถ้าเผื่อคุณไม่รู้ห้ามเอาด้านมีคมนะคะ การไอกระเทาะมะพร้าวให้มันแตกนะคะ เอาด้านที่มันไม่มีคมเนาะ ป๊อกป๊อกป๊อกสับไปเรื่อยๆ รอบๆแรงๆ ป๊อกป๊อกเป็นช่วงแป๊บเดียวชีก็แตกค่ะ นี่นะคะ dada ก็จะขูดไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ต่างแดนไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะ อยากกินอะไรก็ต้องนี่แหละค่ะทำเองค่ะ ไม่ใช่มีวางขายมันหน้าปากซอยบ้านเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำ ก็นั่นแหละค่ะ ซื้อมาหลายอาทิตย์แล้วแหละ ก็ ว่าจะมาทำให้เพื่อนๆดู โอ้ย ฝุ่นจากไอ ตัวมะพร้าวมันร่วงลงเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นกรุบกริบก็ได้มะพร้าวเป็นเส้นๆเนาะ โอเค ฝนก็ตกน่าเบื่อมากเลยค่ะ วันนี้ก็ตามเคยไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ก็อยู่บ้านเนาะ ใส่เดรสแบบไม่โป๊เปื่อยนิดนึงวันนี้ก็เป็นแบบไม่โชว์นมนะคะ ว่าจะปักเลื่อมข้างบนนี้นะคะ เพราะว่ามีเสื้ออีกตัวนึงมันเป็นเสื้อยืดแต่ชีเหมือนมันย้วยไปแล้วอะค่ะ dada ก็เลยว่าจะ เอาเลื่อมมาปักข้างบนนี้เนาะ ให้อันนี้มันดูมีมูลค่าขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เป็นชุดเดรสเรียบๆที่ตัวนี้สามีชอบเพราะว่ามันไม่ได้โชว์อะไรเลยค่ะ ชีไม่ชอบให้แต่งตัวแรงเนาะ นี่นะคะ อย่าลืมไปทำนะ อันนี้ก็เป็นไม้ แล้วก็เอาฝาเป๊ปซี่ฝา ฝาเบียร์ฝาเบียร์แต่ว่าไม้ถ้าเกิดใครนี่ dada เป็นไม้แบบอุบาทมาก dada ไม่มีไม้สำเร็จเนาะอันนี้ก็ไปขโมยมาจากแปลงผักหลังบ้านนะคะ ก็ตอกเองทำเองเลยค่ะ แต่ว่าต้องเอาพันไว้ด้วยถ้าเกิดไม้มันไม่ใช่ไม้สำเร็จที่เขาทา แลกเกอร์หรอเขาเรียกว่าอะไรเสี้ยนมันอาจจะตำมือได้เนาะแล้วก็เอามาขูดอย่างนี้นี่ นี่ขูดไปเลยเลิศที่สุดค่ะ แต่ว่าก็นานอยู่กล้ามก็ขึ้นได้นะคะใครอยากมีกล้ามแขนนะคะ ผู้หญิงก็ขูดได้ค่ะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทย dada จะไม่ทำเด็ดขาด เพราะว่าที่นี่เขาก็ส่วนมากผู้หญิงเขาฮิตมีกล้ามกันเนาะก็จะดูเป็นผู้หญิงมีสุขภาพดีใช่ไหมล่ะคะ โอเคเนาะเพื่อนๆขอไปขูดมะพร้าวก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่อีกรอบเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีเนาะตอนนี้นิวซีแลนด์ประมาณบ่าย 1แล้วมั้งเนี่ยไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกาโอเคค่ะ แล้วก็ เมืองไทยก็คงประมาณโมงหนึ่งแล้วเนาะกว่าไม่รู้ว่าคลิปมันจะอัปโหลดตอนไหนก็ไม่รู้โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการติดตามของ dada นะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วมาเจอกับ dada ใหม่นะอุ้ยดูแขนสิแขนใหญ่มากคุณหมอไม่ให้ฮอร์โมนแรงๆอะที่เนี้ยไม่ผ่านไม่เหมือนเมืองไทย ให้ยากลัวแต่ดิฉันจะตายให้แบบ ฉันกินฮอร์โมนนะฉันไม่ได้กินลูกอมเข้าใจไหมคุณหมอขาให้มาเถอะค่ะ เออ ตายยังดีดีกว่าไม่สวยใช่ไหมเออ สวยยากเหลือเกิน dada เนี่ยโอเคค่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันเนาะบ๊ายบายจ้า อย่าลืมติดตามนะรอดูนะคะ ขนมสาคูไส้หมูจะเป็นเยี่ยงไรฝีมือ dada เอง โอเคค่ะบ๊ายบาย